สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับโปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับลง สูตรนี้เสร็จ ก็จะสรุป เลขให้นะครับเป็นทางการนะครับ ลงคลิปนี้เสร็จก็ จะสรุปให้ประมาณ ดึกๆหน่อยนะครับ ครับก็มาดูสูตรนี้นะครับสูตรเด่นล่างนะครับ สูตรนี้ผมเริ่มตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับเพื่อหาผลในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ลงสูตรนี้เสร็จผมก็จะสรุป สามตัวตรง และสองตัวตรงให้นะครับและ สรุปเลขล่างให้อีกครั้งนะครับ พร้อมเดียวจบเลยนะครับพร้อมเดียวจบเลยนะครับ เป็นทางการนะครับคืนนี้นะครับ จะลงให้นะครับ ก็มาดูสูตรเด่นล่างกันก่อนนะครับ สูตรนี้จะเอาหลักหน่วยบนนะครับมาบวกกับหลักสิบ ล่างและบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ บวกกันเลยนะครับ หลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างผลลัพธ์ก็จะได้ ตัวเด่นมาสองตัวนะครับ หนึ่งบวกแปดบวกแปด หนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้า เก้าบวกแปดก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดเราแต่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็เป็นแปดนะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกันยายนเลขออกเก้า เก้า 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 เจ็ดข้างล่างเก้า แปดนะครับ แปดก็เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ เจ็ดบวกเก้าบวกแปด เจ็ดบวกเก้าก็เป็นสิบหก สิบหกบวกแปดก็เป็นยี่สิบสี่เราแต่เลขสี่นะครับสี่เพิ่มไปหนึ่งแต้มก็เป็นห้า ผลการออกรางวัลงวดวันที่สิบหกกันยายนเลขออกสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สามข้างล่างห้า เจ็ดนะครับ ห้าก็เข้าหลักสิบล่าง สามบวกห้าบวกเจ็ด สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้า สิบห้าเราแต่เลขห้า ห้าเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็เป็นหก ผลการออกงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเลขออกแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สามข้างล่างห้า เก้า ห้าก็เข้าหลักสิบล่าง สามบวกห้าบวกเก้า สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าก็เป็นสิบ สิบเจ็ด เอาตัวเลขเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็เป็นแปด ผลการออกรางวัลงวดวันที่สิบหกตุลาคมเลขออกสองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่งข้างล่างสามแปด แปดก็เข้าหลักหน่วยล่าง ครับก็มาดูงวดที่จะถึงนะครับ สูตรนี้ผมจะเอาหลักร้อยโอ้โทษทีนะครับสูตรนี้ผมจะเอาหลักหน่วยบนมาบวกกับหลักสิบล่างบวกกับบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับผลลัพธ์ก็จะได้เลขเด่น มาสองตัวนะครับตัวไหนจะมานะครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ หนึ่งบวกสามบวกแปด หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ สี่บวกแปดก็เป็นสิบสอง วางเลขสองไว้สองเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็เป็นสามนะครับตัวไหนจะมานะครับ มีสองกับสามนะครับ ผมคิดว่าสามน่าจะมานะครับแต่ก็ต้องกันเลขสองไว้ด้วยนะครับเพราะเป็นตัวเด่นนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ สรุปเลขบนให้นะครับและ เลขล่างให้นะครับเป็นทางการนะครับในคืนนี้นะครับ ขอบคุณครับ